สนับสนุนโดย ยาเกรกคู สมุนไพรจีนบำรุงร่างกายต้องยาเกรกคู ไม่ค่อยได้ฟังผลงานเพลงใหม่ๆของนักร้องหนุ่มเสียงคุณภาพมดรังสิมันต์มาพักใหญ่ แต่ตอนนี้สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะ เพราะเขาปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วนะ
วันนี้นะครับในรอบร่วม สิบ ปีเลยนะฮะมีงานเพลงใหม่ล่าสุดมาฝากงานเพลงที่มีชื่อว่าบอกมาคำเดียวนะครับเป็นงานเพลงที่ประพันธ์โดยพี่หนูมิเตอร์นะครับแล้วก็เรียบเรียงดนตรีให้ด้วยเป็น produce ช่วยในการร้องด้วยนะครับผม
เป็นการทำงานกับพี่หนูมิเตอร์ครั้งแรกไหมคะ
กับพี่หนูมิเตอร์นะครับเป็นครั้งที่สองนะครับในในรอบของการทำงานนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีงานเพลงงานเพลงหนึ่งก็คือซึ่งเป็นงานเพลงเกี่ยวกับชมรมลูกทุ่งนะครับแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้เป็นงานเพลงซิงเกิลเต็มตัวเลยถามว่าเปลี่ยนแนวไหมของมดเองนี่ยังมีความเป็นลูกทุ่งอยู่แล้วก็ในเรื่องของการ arrange ในเรื่องของการร้องนะครับก็ยังใช้ความเป็นตัวตนของมด รังสิมันต์แต่จะมีกลิ่นอายนะครับของความเป็นลูกทุ่งร่วมสมัยนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นของไกด์มานิดๆนะครับก็คือของพี่หนูมิเตอร์พี่หนูเนี่ยแต่งเนื้อหาไว้แบบกินใจมากๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะดนตรีก็ออกแนวเศร้าๆคงจะโดนใจคนที่ค่อนข้างที่จะกำลังจะอกหักนะครับแต่จริงๆแล้วอกหักแล้วล่ะเพราะเขารู้นะครับว่าแฟนของเขาเนี่ยมีคนใหม่แล้วนะครับแต่ยังอยู่กับเราอยู่นะครับเราแค่รอคำตอบว่าบอกเรามาคำเดียวเราก็พร้อมที่จะหลีกทางให้นะครับเป็นผู้ชายที่เสียสละสำหรับแฟนๆเพลงของมด รังสิมันต์นะครับก็คงจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมหายไปนานนะครับแต่พอกลับมาครั้งนี้เนี่ยก็ได้งานเพลงนี้บอกมาคำเดียวหลายคนชอบครับเพราะว่าเป็นงานเพลงที่ฟังง่ายๆฟังสบายๆแล้วรวมไปถึงกลิ่นอายของดนตรีเนี่ยเป็นลูกทุ่งสมัยใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังได้ตลอดนะครับไม่เบื่อครับ
โอ้เธอเอ๋ย ใจหนอใจ
เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเสียงร้องหวานๆเพราะๆของหนุ่มคนนี้ไปหาฟังกันได้เลยนะคะ
มาเปลี่ยนง่ายได้ จากไปก็ยังไม่นา
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่
น เธอไม่เคยซึ้ง
แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง
กับเรื่องวัน วาน
ติดต่อโฆษณาได้ที่
ยายรัก ที่เคย
บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
ต้องมีอันเป็นรอยร้าวราน
นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย